ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับการกินทรัพยากรในการตัดต่อวิดีโอกันนะครับว่าการตัดต่อวิดีโอขนาด Full เอช ดี ขนาด โฟร์ เค เนี่ยมันมีผลต่อเครื่องขนาดไหนนะครับ ยกตัวอย่างโปรเจกต์นี้นะครับผมทดสอบกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action สี่ นะครับซึ่งถ่ายมาในขนาดไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec แล้วก็นำมาตัดในเครื่อง computer ของผมนะครับผลการที่ผมได้ลองตัดดูนะครับเพื่อนๆปรากฏว่าตัดนี่ไหวนะครับคืองานของผมเนี่ยมันไม่ได้ซ้อนหลาย layer นะครับตัด cut ชน cut ชนเฉยๆแล้วก็ใส่ตัวหนังสือเล็กน้อยๆนะครับอย่างคลิปที่ผมพาลูกไปขี่จักรยานเนี่ยมันก็เป็นในลักษณะของการ cut ชนธรรมดานะครับถ้าเป็นไฟล์ขนาด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับสามารถตัดต่อได้ในไทม์ไลน์ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องทำ proxy นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับเครื่องผมเนี่ยเป็นสเปคที่เป็น i เจ็ด Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช อะไรพวกนี้แหละครับแล้วแล้วก็การ์ดจอจะเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับแรม สามสิบสอง กิก แล้วก็ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับตอนนี้ก็สามารถตัดได้แบบสบายเลยแต่ครับทีนี้เรามาดูการกินทรัพยากรกันนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้เจ้าตัว ซี พี ยู นะครับตอนนี้ render อยู่นะครับ ซี พี ยู เนี่ยกินไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแรมกินไป สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็ จี พี ยู นะครับซึ่งเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Ti เนี่ยกินไป เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บางครั้งเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ จี พี ยู ที่มันเป็นการ์ดจอ on board ก็จะกินไปแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จี พี ยู ที่เป็น Quick Sync นะครับก็มันก็จะทำงานร่วมกันนะครับแต่ว่างานที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec ที่มันไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรมากมายครับมันจะไปลงที่การ์ดจอเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมันลงที่การ์ดจอนะครับปกติแล้วถ้าเป็นงานขนาด Full เอช ดี แต่ว่าเราใส่กราฟิกอะไรเยอะเนี่ยเป็นเป็นหนัก ซี พี ยู ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามาดูงานที่เป็น โฟร์ เค ที่ไม่ได้ใส่อะไรมากมายเนี่ยแค่ cut ชนเฉยๆเนี่ยภาระมันกลับไปตกอยู่ที่การ์ดจอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็เครื่องของผมตอน render นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยถ้าผมยกขึ้นแล้วก็เอามือมา รองข้างใต้แบบนี้นะครับคือร้อนมากๆถ้าเอามือมาแตะข้างล่างนี่แบบไม่ได้แล้วตอนนี้มือผมร้อนแล้วฮะตอนนี้ผมเปิดไอ้เจ้าโปรแกรม NitroSense อยู่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้เจ้าการ์ดจอเนี่ยทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานนิดหน่อยนะครับส่วนพัดลมเนี่ยเปิดเป็น max เลยนะครับวิ่ง ห้าพัน กว่ารอบนะครับ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นี่วิ่ง หกพัน กว่ารอบแล้วก็ตัว power plan เนี่ยผมปรับเป็น high ทั้งหมดปรับพัดลมเป็น max ทั้งหมดคือปรับสุดทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้มัน render ได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยความร้อนนะครับจะสังเกตเห็นว่าโน้ตบุ๊กที่ พอผมใช้ทำงานต่อๆเนี่ยผมจะยกให้มันสูงจากพื้นขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วมี cooling pad เอาไว้ช่วยระบายความร้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้โน้ตบุ๊กของเรามันร้อน พอโน้ตบุ๊กของเรามันร้อนเนี่ยมันจะ drop ค่าสัญญาณนาฬิกาลง แล้วมันจะทำให้ render ช้าขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับงานงานตัดต่อเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำงานในห้องแอร์นะครับห้องแอร์ที่มีอุณหภูมิเย็นๆเลยเนี่ยมันก็จะช่วยไอ้ computer ของเราอะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทำงานได้ลื่นแล้วก็ render ได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ยคลิปของผมเนี่ยความยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีนะครับแต่ว่า render เบ็ดเสร็จเนี่ยใช้เวลาไปเกือบ ยี่สิบห้า นาทีเลยนะครับในขนาดไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec นั่นเองนะครับเทคและก็เทคนิคในเวลาเวลาเราซื้อ computer ในโน้ตบุ๊กในการตัดต่อคือนอกจากเรื่องของ ซี พี ยู นอกจากเรื่องของการ์ดจอแรมอะไรพวกนี้แล้ว เอส ดี อะไรพวกนี้แล้ว ระบบระบายความร้อนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเลือกตัวที่มีระบบระบายความร้อนมี heatsink เยอะๆหน่อยนะครับมันก็จะช่วยให้ computer ของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วถามว่าไอ้เลือกที่ไอ้เอาเฉพาะไอ้เจ้าตัว ซี พี ยู แรงการ์ดจอแรงแล้วระบบระบายความร้อนนี่ธรรมดาได้ไหมถามว่ามันมันก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะไปเจอปัญหาตอนเพื่อนๆ render พอเครื่องโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเจ้าตัว ซี พี ยู มันจะ drop สัญญาณนาฬิกาลงเพื่อคุมอุณหภูมินั่นเองจะสังเกตเห็นว่าใหม่ๆเนี่ยเครื่องของเราก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วปูดปาดเลยแต่ว่าพอไปสักระยะหนึ่งพอเครื่องมันร้อนหรือว่าไปทำงานที่ร้อนๆอ่ะเครื่องเราจะหน่วงทันทีเลยจะสังเกตอาการได้อย่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็ เป็น ทริคดีๆอีกนิดนึงในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในอนาคตของเพื่อนๆละกันนะครับก็ วันนี้ก็มาแชร์ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับแล้วแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผม ได้ละครับ